สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ channel กัปตันจ่าครับ วันนี้เราจะมาโซโล่โหมด hard ใน map Toilet Tower Defense กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกัน ก็ผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์ถ้ากดแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปโซโล่โหมด hard ผมขออนุญาตไปสุ่มก่อนนะครับ สุ่มตัวละครนะครับ นี่ครับ ผมมีตังค์อยู่ 2,000 กว่าบาทผมจะสุ่มแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเค มา โอเค ก็พอได้อยู่ ได้ laser gun มา ได้ laser gun มาแล้วก็เดี๋ยวก็ใส่กันเลยนะ โอเค เราไปโซโล่นะครับ ผมจะโซโล่ในแบบ Toilet HQ นะครับ ไป เข้าไปเลยนะครับ ผมจะเล่นแบบโหมด hard นะครับ ไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเข้ามานะครับ แล้วก็กดเลือกแบบ hard ไปนะครับ แล้วก็เราก็ไปรอที่จุดตรงนี้ครับ โอเค ผมก็กด auto skip ไปเลยนะครับ กดไปเลยนะครับ auto skip โอเค แล้วเราก็วาง if camera man ไปนะครับ โอเค วางไป แล้วก็รอนะครับ รอไป โอเค wave 2เรามีตังครบ พอที่จะอัปเกรดนะครับ ก็อัปเกรดไป โอเค wave 3นะครับ เหลืออีกหนึ่งเหลืออีก 80 บาทนะครับ แล้วก็จะอัปเกรดได้นะครับ รอไปครับ โอเค อัปเกรดได้แล้วนะครับ ยังไม่ต้องอัปเกรดตันนะครับ อัปเกรดคือจนเกือบตันแล้วเราก็มาตั้งฟอร์ DJ Speakerman ไว้ตรงข้ามนะครับ แต่ก่อนที่เราจะตั้งเราต้องอัปเกรดตัวนี้ให้ยังไม่ต้องตันครับ แค่เกือบตันครับ โอเค ตอนนี้ Duo Clown Toilet ออกมาแล้วครับ แล้วก็ตายไปแล้วด้วย นี่ครับ พอถึงตรงนี้ เราก็ยังไม่ต้องไปรออัปเกรดนะครับ เพราะพอถึงตรงนี้ครับ เราก็ตั้ง Force DJ ไว้นะครับ หันหน้าออกไป แล้วเราก็ตั้งไว้ประมาณตรงข้ามกันนะครับ นี่ประมาณนี้ ตรงข้ามกันแบบนี้นะครับ อาจจะเฉียงมาทางนี้หน่อยก็ได้ครับ แล้วก็อัปเกรดไปเลยนะครับ อัปเกรดเลยนะครับ ไม่ว่าตัวอะไรออกมาก็ตายไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ Spider Toilet ออกมาแล้วนะครับ อัปเกรด Force DJ Speakerman ไปนะครับ ตอนนี้เลเวล 3 แล้วนะครับ Minigun Toilet ออกมาแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่พนามือพวกเราอยู่ดีนะครับ โอเค Parasite Toilet ออกมาแล้วนะครับ Parasite แตกไปแล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็จะไปอัปเกรด Force DJ Speakerman ให้เป็นเลเวล 4 นะครับ พอผมอัปเกรดเป็นเลเวล 4 แล้วผมจะยังไม่อัปเกรด Force DJ ให้ตันนะครับ เราจะกลับมาอัปเกรด Cameraman ตัวนี้ครับ ก็รอเงินนะครับ ให้มันยิงปืนได้นะครับ Minigun Toilet หลุดไป 2 ตัวไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวมันก็กลับมาตายอยู่ดี หลุดไปไม่ต้องกลัวนะครับ โอเค ตอนนี้เราอัปเกรด If Camera Woman ได้แล้วนะครับ พอถึงประมาณตรงนี้แล้วก็ตั้ง Force DJ Speakerman ไปอีก 1 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีตัวไหนหลุดเลยนะครับ แล้วเราก็เก็บตังค์อัปเกรดไปนะครับ โอเค อัปเกรดมาแล้วนะครับ ตอนนี้บอส Toilet ออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่มันก็ไม่พนามือพวกผมอยู่ดีนะครับ Giant Guzzle ที่เขาว่าอึดก็ยังแตกให้กับ Force DJ Speakerman อยู่นะครับ อัปเกรดไปแล้วนะครับ พยายามอย่าอัปเกรดชิดเข้ามาในนี้เยอะครับ เพราะว่ามันจะตีออกไปฝั่งนี้ได้น้อย ให้ตั้งประมาณนี้ครับ Parasite ยังแตก โอเค เก็บตังค์อัพให้ตันนะครับ 2อัพ ทั้ง3ตัวนี้ให้ตันนะครับ แต่ผมแนะนำให้อัพ Camera Woman ให้ตันก่อนนะครับ โอเค อัพตันไปแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ Camera Woman ตันแล้วนะครับ โดนระเบิดก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค Vacuum Toilet 3ตัวนะครับ ก็ไม่น่ารอดนะครับ Vacuum Toilet นี่ครับ ไม่รอด บอส Toilet ออกมาเยอะก็ไม่รอดครับ โอเค อัปเกรด for DJ ตัวนี้ตันแล้วนะครับ เหลือตัวนี้นะครับ ให้ตั้ง4ตัวครับ Vacuum Toilet หมุนติ้วติ้วนี้ระวังจะไปติ้วบนสวรรค์นะ เรียบร้อยไปติ้วบนสวรรค์แล้ว1แล้วก็ไปอีก2โอเค เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งไปตั้งตัวเลมโมซั่วนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีตังอัปเกรดและอาจจะทำหลุดได้นะครับ อัปเกรดตันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ตั้ง Force DJ Speakerman ไปอีก1ตัวนะครับ แล้วก็อัปเกรดครับ อัปเกรดไปครับ Rocket Toilet ออกมาแล้วนะครับ ยังไม่ทันไรเลือดมันก็จะหมดนะครับ เรียบร้อย นายก็ทำพี่ใหญ่ของฉันแขนขาด นายก็ต้องรับโทษ โดนระเบิดนะครับ ไม่เป็นไร โอเค ตั้งไปอีกหนึ่งตัวนะครับ อัปเกรด For DJ Speakerman ตันไปแล้ว3ตัวนะครับ แล้วเราก็ตั้ง For DJ Speakerman อีก1ตัวนะครับ แล้วก็อัปเกรดครับ อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ Vacuum Toilet รอบนี้ไม่ติ้วแล้วเหรอเพื่อน เดินเล่นรอได้นะครับ ระหว่างรอเงิน บันไดนี่มันขึ้นได้ไหมนะ โอเค ขึ้นได้ โอเค ยังไม่แตกเลยนะครับ มันยังไม่ลดเลือดเลยนะครับ นี่ครับ Airplane Toilet ก็ตายไปแล้ว โอเค อัปเกรดตันทั้ง4ตัวนะครับ ทีนี้เราก็มาตั้ง For DJ Speakerman ตรงหัวแถวตรงนี้ครับ อาจจะตั้งยากนิดนึงนะครับ โอเค อัปเกรดไปนะครับ Airplane Toilet ออกมาอีกหนึ่งตัวครับ แต่มันก็ไปบินบนสวรรค์อีกแล้ว Vacuum รอบนี้ก็ไม่หมุน ไม่ติ้วแล้วเหรอเพื่อน แอค Vacuum โอเค ตังยังไม่พอนะครับ ตัวระเบิดออกมาอีกแล้ว ตอนนี้ Mutant Toilet 2.0 ออกมาแล้วนะครับ โอเค อัปเกรด For DJ Speakerman ตรงหัวแถวตันแล้วนะครับ แล้วก็มาตั้ง For DJ Speakerman แถวใหม่ตรงนี้ครับ อย่าตั้งตรงข้างๆตรงนี้นะครับ อย่าตั้งตรงข้างๆตรงที่ผมมาร์กไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่า มันจะสามารถทำเพราะมันจะทำให้ตีไป ฝั่งนี้ไม่ค่อยไกลครับ ตั้งประมาณตรงกลางตรงนี้ครับ ประมาณนี้ อย่าเกินเส้นนี้ครับ อัปเกรดไป โอเค Airplane ออกมาอีกหนึ่งตัวแล้วมันก็ตายไปอีกรอบแล้ว อัปเกรดตันนะครับ แล้วก็มาตั้ง ให้ในกรอบนี้เต็มนะครับ โอเค อัปเกรดไปครับ ใช้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับ หรือใครจะใช้ Mech Cameraman ก็ได้นะครับ เอาเป็นทำให้หาย stun นะครับ ก็ได้นะครับ โว้นายออกมาอีกแล้วนะ Vacuum นายมากัน4คนเลย และฉันรู้สึกว่านายอึดขึ้นนะ แต่นายก็ไม่พนามืออีก TV Duo Clown Toilet ออกมาแล้วนะครับ ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะ และเราก็พอเราอัปเกรด Force DJ ตันแล้วนะครับ เราก็มาตั้งตรงนี้อีก1ตัวนะครับ แล้วก็อัปเกรดไปครับ Rocket Toilet ออกมาแล้ว นายทำให้กองทัพของฉันตายไปหมด นายก็ต้องตายไป Vacuum Toilet ออกมาแล้ว โว้ขอดูหน้าตานายหน่อย นายปิดตาแล้วอย่างนั้นนายจะมองเห็นเราเพื่อน ฉันแนะนำให้นายถอดนะ โอเค พอตั้ง Force DJ Speakerman เต็มแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ตั้ง Titan Cameraman ไว้ตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดครับ ถ้าผมแนะนำนะครับให้ขาย Camera Woman ตัวนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดตัวนี้ครับ เอาตังค์ที่ขายไปเอามาอัปเกรดนะครับ อัปเกรดไปอีกขั้นนะครับ ตอนนี้เลเวล4นะครับสำหรับเราอัปเกรด Titan Cameraman นะครับ มีปืนเพิ่มมาอีก2กระบอกตรงไหล่นะครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะ Mutant Toilet 2.0 ออกมาทั้งหมด5ตัวแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ถึงโค้งนี้มันก็ตายหมดแล้วนะครับ ง่ายมาก เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้นะครับ อ้าวนายจะเดินกลับทำไมล่ะเพื่อน Rocket Toilet ก็ตาย ตังค์ยังไม่พอนะครับเลย โอเค อัปเกรดได้แล้วนะครับ นายมาอีกแล้วเหรอเพื่อน เห็นไหมเนี่ย Titan Cameraman เขาต้องนำใบเลื่อยมาติดแขนพ่อนายเลยนะ นายทำให้เขาแขนขาดได้ โอเค ว้าว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เป็นไงบ้าง สบายดีไหมเพื่อน โอเค ซาวอัปเกรด Titan Cameraman อัพตันนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งซาวอัปเกรด Titan Cameraman ไว้ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ ตั้งไป บีทั Mutant ออกมาอีกแล้ว UFO Toilet ว้าว ศัตรูตัวฉกาจของเรา UFO Toilet แตกไปอีกแล้วนะครับ อัปเกรดซาวอัปเกรด Titan Cameraman เลยนะครับ นี่ได้ jetpack มาแล้ว แต่ยังไม่มีปืนตรงไหล่นะ โอเค ตอนนี้บอส Toilet 3.0 ออกมาแล้วนะครับ โว้หน้านายหล่อมากเลยนะ เรียบร้อยนะครับ จบแล้วนะครับ ชนะนะครับ ได้ตังมา400 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับ ไป ก่อนปิดคลิปเราไปสุ่มกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ดูซิว่าครั้งนี้เราจะได้ตัวอะไรนะครับ แต่เราก่อนปิดคลิป เราไปสุ่มกันอีกสักรอบหนึ่งโอเค ไปสุ่มกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไร นี่ครับตู้สุ่มอยู่ตรงนี้ โอเค หนึ่ง สอง สามเค็มปิดเลยนะครับ อีกสัก100แล้วกัน โอเค เค็มเหมือนเดิม ก็สำหรับวันนี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย